กัมพูชาก้าวย่างสู่การเป็นประเทศที่ขาดแคลนซึ่งความสงบสิ้นไร้ซึ่งวัฒนธรรมด้วยนโยบายของผู้นำที่จิตใจเต็มไปด้วยความคับแค้น ครับหลังจากตอนที่แล้วนะครับแอดได้นำพาทุกท่านไปรู้จักกับจังหวัดประจันตคีรีเขตและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองที่ทำให้ไทยต้องสูญเสียดินแดนบางส่วนในส่วนของประเทศกัมพูชาและประเทศลาวให้กับฝรั่งเศสรวมไปถึงเกาะกงด้วยนะครับถึงเหตุการณ์เรื่องราวการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวไทยในกัมพูชาที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากทำให้หลายครอบครัวบ้านแตกสาแหรกขาดและนำพากัมพูชาเข้าสู่ความวุ่นวายก่อนที่จะเข้าประเด็นในวันนี้รบกวนคุณผู้ชมที่รับชมช่องของเรากดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อย พระนโรดมสีหนุได้เผชิญหน้ากับผู้นำพรรคประชาธิปไตยโดยการเชิญเข้าพบที่พระราชวังใช้เวลาพูดคุยกันราวประมาณห้าชั่วโมงหลังจากนั้นผู้เข้าร่วมประชุมก็ถูกติดตามด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจของพระองค์ในช่วงเวลาเดียวกันกรมประชาชนได้เตรียมส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งห้าคนพระนโรดมสีหนุพยายามต่อต้านพรรคนี้สถานีวิทยุแห่งชาติได้ออกประกาศว่ากรมประชาชนเป็นหุ่นเชิดของเวียดนามมีการติดตั้งโปสเตอร์ต่อต้านกรมประชาชนโดยทั่วไปทำให้ผู้สมัครของพรรคทั้งสี่คนถอนตัวไปเหลือแค่หนึ่งคนก็ไม่ได้รับการเลือกตั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม องค์กรที่ต่อต้านระบอบสีหนุถูกผลักดันให้กลายเป็นองค์กรใต้ดินพรรคประชาธิปไตยถูกคว่ำบาตรหลังจากหัวหน้าพรรคเข้าร่วมกับระบอบสังคมพรรคสังคมไม่ได้เป็นองค์กรฝ่ายขวาโดยแท้จริงมีสมาชิกฝ่ายซ้ายจำนวนมากอยู่ในพรรคทวงดุลกับฝ่ายขวาเป็นจำนวนมากโดยมีผู้นำของเขมรแดงอย่างฮูหยวนและฮูมินเป็นรัฐมนตรีในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยหก และนายเขียวสัมพันธ์เป็นเลขาธิการด้านการค้าในระยะเวลาสั้นๆช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก แต่พรรคที่เป็นเอกเทศของฝ่ายค้านกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสอง นพโบพันธ์บรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ประชาชนรายสัปดาห์ถูกยิงตายนอกสำนักงานด้วยฝีมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจในปี สองพันห้าร้อยสาม ประชาชนร่วม สองพัน คนถูกส่งตัวไปอบรมข้อหาทางการเมืองในปีเดียวกันบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ถูกโจมตีทุบตีข้างถนนถูกเปลื้องผ้าถ่ายรูปประจานโดยกลุ่มตำรวจลับบรรณาธิการได้แจ้งความแต่ไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกไม่กี่วันต่อมาหนังสือพิมพ์ฝ่ายต่อต้านก็ถูกปิดในเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยห้า ผู้นำฝ่ายซ้ายคนสำคัญคือตูสามุตถูกตำรวจจับกุมตัวขณะอยู่ที่ตลาดและถูกคุมขังหลายวันก่อนถูกประหารโดยนำตัวไปถ่วงน้ำในบึงสตรึงเมียนเจยในพนมเปญในปีพศสองพันห้าร้อยหกพระนโรดมศรีหนุได้ประกาศรายชื่อฝ่ายซ้ายจำนวนสามสิบสี่คนว่าเป็นพวกขี้ขลาดหลอกลวงก่อวินาศกรรมเป็นหัวหน้ากบฏและเป็นคนทรยศและให้ตำรวจจับกุมตัวคนเหล่านี้เมื่อถูกจับทั้งหมดถูกนำตัวเข้าพบพระนโรดมศรีหนุและได้ลงนามรับรองว่าพระองค์เป็นประมุขรัฐหลังจากนั้นถูกตำรวจจับตามองตลอดเวลาผลที่ตามมาทำให้ขบวนการฝ่ายซ้ายต้องออกจากเมืองหลวงและมุ่งเข้าสู่ชนบทในปีพศสองพันห้าร้อยหกสืบเนื่องจากกรณีปราสาทเขาพระวิหารประกอบกับที่กษัตริย์ศรีหนุมีความหวาดระแวงไทยเป็นอย่างมากในพศสองพันห้าร้อยหกนั่นเองรัฐบาลกัมพูชาได้ออกกฎหมายห้ามชาวเกาะกงพูดไทยห้ามมีเงินไทยห้ามมีหนังสือไทยไว้ในบ้านหากค้นพบจะถูกทำลายให้สิ้นซากและถูกลงโทษด้วยการโบยและปรับเงินแต่ไม่เป็นผลเพราะชาวไทยยึดมั่นในความเป็นไทยปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็ได้มีการเพิ่มโทษเป็นสองเท่าต่อมาในปี สองพันห้าร้อยแปด พระองค์ได้ประกาศว่าทรงพบเอกสารคอมมิวนิสต์ที่เกาะกงโดยบางชิ้นเป็นภาษาไทยทำให้พระองค์มีพระราชวินิจฉัยว่าเขมรแดงได้รับคำสั่งจากนายที่เป็นชาวต่างประเทศเพื่อปลุกระดมให้คนเขมรแปลกแยกจากสังคมคำว่าสังคมในที่นี้ก็คงจะเป็นพรรคสังคมราชนิยมที่พระองค์แต่งตั้งจัดตั้งขึ้นมาบทความบทหนึ่งจากบทประพันธ์เรื่องนิพนธ์กิมหงวนในหนังสือชุดสามเกลอพลนิกรกิมหงวนตอนที่มีชื่อว่าเขมรแหย่เสือได้เขียนไว้ว่าคนไทยที่มีเชื้อชาติไทยสัญชาติเขมรและเขมรในเกาะกงหรือจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดตราดจันทบุรีคนรัฐบาลเขมรกดขี่ข่มเหงลีดนาทาเล้นด้วยประการต่างๆจึงอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อนโรดมศรีหนุทราบข่าวนี้ก็สั่งให้กองทัพเรือจับชาวประมงในน่านน้ำไทยยึดเรือและนำตัวไปกักขังไว้ปฏิบัติต่อคนไทยที่ถูกคุมขังอย่างโหดเหี้ยมทารุณราวสัตว์ป่าชาวประมงหลายคนต้องเสียชีวิตเพราะการทารุณเพราะอดอาหารหรือเพราะเจ็บป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาพยาบาลจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นจาเรียงอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งกัมพูชาได้ทำการบันทึกไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้าว่ามีชาวเกาะกงเชื้อสายไทยถูกสังหารเป็นจำนวนมากส่วนจรัสยนต์บรรยงที่ได้รวบรวมบันทึกข้อความของชาวไทยในเกาะกงนำมาเขียนเป็นหนังสือชื่อว่ารัฐบาลทมิฬได้อ้างคำพูดของลอนนอนเมื่อครั้งทำงานใกล้ชิดกับศรีหนุและเดินทางมาประชุมที่เกาะกงเป็นความว่าคนไทยเกาะกงแม้ว่าจะสูญหายตายจากไปสัก ห้าพัน คนก็ไม่ทำให้แผ่นดินเขมรเอียงอันนี้คือลอนนอนพูดถึงข้อความที่สมเด็จพระนโรดมศรีหนุได้กล่าวเอาไว้นะครับก่อนที่จะมีการสังหารชาวไทยในเกาะกงส่วนตัวเตียบันเนี่ยบอกว่าตายเป็นหมื่นเลยนะครับผลที่ตามมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้คือมีคนเชื้อสายไทยจำนวนมากอพยพออกจากเกาะกงไปยังจังหวัดตราดของไทยและหลายคนขาดสิ้นไร้ซึ่งสถานะความเป็นบุคคลจนถึงปัจจุบันอันนี้แอดก็ต้องบอกว่าน่าสงสารมากๆเลยนะครับเพราะว่า คนพวกนี้เวลาอยู่ในเขมรเขาก็จะบอกว่าเป็นไทยไม่ดูแลพอมาอยู่ไทยไทยก็จะบอกว่าเป็นเขมรไม่ดูแลเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสารของชาวไทยพลัดถิ่นฝั่งทางพม่าก็ด้วยนะครับหลังจากนโยบายต่างๆในการกล่าวมาข้างต้นพระนโรดมศรีหนุทรงสนับสนุนให้มีการตั้งสถาบันอุดมศึกษาขึ้นในประเทศกัมพูชาเป็นจำนวนมากในปี สองพันห้าร้อยแปด ทรงจัดตั้งวางระบบวิทยาลัยของกัมพูชาขึ้นโดยยึดการจัดการของมหาวิทยาลัยในไทยเป็นต้นแบบมีการแต่งตั้งมหาวิทยาลัยภูมินทร์วิจิตรศิลป์ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางทางด้านศิลปะในปีเดียวกันในกัมพูชามีสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาห้าแห่งคือมหาวิทยาลัยภูมินทร์วิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยภูมินทร์พนมเปญมหาวิทยาลัยภูมินทร์กำปงจามมหาวิทยาลัยภูมินทร์ตาแก้วกำปอดและมหาวิทยาลัยภูมินทร์ปัจเจกเศษโดยทุกแห่งมีอธิบดีเป็นชาวกัมพูชาและพยายามจัดการศึกษาเป็นของตนเองโดยไม่ตามฝรั่งเศสแต่ผู้มีความรู้ความสามารถส่วนใหญ่ในกัมพูชานั้นจะเป็นผู้ที่มีเชื้อสายเป็นกัมพูชาเชื้อสายไทยกัมพูชาเชื้อสายลาว ยกตัวอย่างเช่นนักร้องนักประพันธ์นักดนตรีท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าศิลป์ศรีสมุทรหรือชื่อในภาษากัมพูชาว่าศิลป์ศรีสามุตรเขาเป็นผู้ริเริ่มในการทำวงดนตรีร็อกแอนด์โรลในกัมพูชาโดยศิลป์ศรีสามุตรนี้เกิดที่จังหวัดสตึงแตรงในช่วงที่กัมพูชาอยู่ในอารักขาของฝรั่งเศสศิลป์ศรีสามุตรนั้นเป็นบุคคลในอุปถัมภ์ของพระนางศรีสุวัตกุสุมะเขาได้แต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องนะครับในอดีตเช่นเพลงรักไร้พรมแดนและเพลงรักข้ามขอบฟ้าซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อเดียวกันแสดงโดยสมบัติเมธานีอรัญญานามวงศ์ล้อต๊อกใครสนใจลองไปหาเพลงฟังได้นะครับโดยศิลป์ศรีสมุทรเนี่ยเขาสามารถพูดภาษาไทยได้นะครับภาษาลาวได้ภาษากัมพูชาได้แล้วก็แต่งเพลงทั้งในภาษาไทยภาษาลาวและภาษากัมพูชานะครับจังหวัดสตึงแตรงก็เป็นจังหวัดภาคเหนือของกัมพูชาติดกับชายแดนไทยและชายแดนลาวนะครับในแขวงอัตตปือใครที่สนใจก็ลองไปหาฟังกันได้นะครับเพลงก็เพราะพอสมควรเลยแต่แอดเองเอาเพลงขึ้นไม่ได้นะครับสตึงแตรงเองในอดีตนะครับหรือในภาษาไทยของเราเรียกว่าเชียงแตงถ้าปัจจุบันนี้ยังคงอยู่ในการดูแลของไทยสตึงแตงเองหรือเชียงแตงก็คงจะเป็นจังหวัดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เจริญมากๆนะครับเรากลับมาที่เรื่องการศึกษาของกัมพูชากันต่อนะครับหลังจากที่สมเด็จพระนโรดมศรีหนุได้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยทั้งห้าแห่งขึ้นมาโดยพยายามจัดการศึกษาโดยไม่อ้างอิงฝรั่งเศสและมีนโยบายที่จะตัดเอาวัฒนธรรมไทยออกจากชีวิตแต่ผลปรากฏว่ายิ่งทำวัฒนธรรมไทยเต็มผืนแผ่นดินกัมพูชาและมีการพยายามเขียนตำราประวัติศาสตร์ต่างๆมากมายที่หาข้อสรุปใดๆไม่ได้ด้วยความรู้สึกต่อต้านไทยรัฐบาลพระราชอาณาจักรภายใต้การบริหารงานของพรรคสังคมราษฎร์นิยมได้มีนโยบายด้านเชื้อชาติในระยะหลังการเกิดกรณีพิพาทเขาพระวิหารได้มีการต่อต้านชาวไทยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับโดยเฉพาะคนเชื้อสายสยามในกัมพูชา ซึ่งถูกจัดการเป็นกลุ่มแรกโดยพระนโรดมได้ประกาศให้ถือว่าให้เขมรเป็นเชื้อชาติพันธุ์บริสุทธิ์ชาวสยามจัดเป็นพลเมืองชั้นสองโดยถูกห้ามเป็นเจ้าของกิจการห้ามแต่งงานกับชาวกัมพูชานโยบายดังกล่าวจึงส่งผลให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนไทยสยามในจังหวัดเสียมราชพัทบองศรีโสพลซึ่งเป็นประชากรสยามจำนวนมากอาศัยอยู่ในสมัยที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของไทยหลังช่วงสงครามโลกครั้งที่สองส่วนจังหวัดเกาะกงนั้นถูกกวาดล้างรุนแรงและครั้งใหญ่ที่สุดทำให้ชาวไทยเกาะกงเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งว่ากันว่าถึงหลักหมื่นเลยนะครับในเกาะกงส่วนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยอยู่ในหลักพันนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตอนนี้ของช่องเราบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับขอบพระคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามช่องของเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยครับและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ